วิธีการใช้งานกาพ่นสีไร้สาย O C H G เจ็ดเจ็ดหก ขั้นตอนที่ หนึ่ง ใส่แบตเตอรี่ วิธีการปรับความหนาแน่นของเม็ดสี สามารถปรับตรงนี้ได้ มีบวกลบ บวกคือระดับความหนาของเม็ดสี ลบคือความบางของเม็ดสี สามารถเลื่อนผ่านตรงนี้ได้เลย หมุนออก หมุนไปทางลบ ตัวเกลียวจะค่อยๆ หลุดออกมา จะได้ยินเสียงแกรกของสวิตช์ต่อมาความหนาของเม็ดสีให้หมุนตามเข็มนาฬิกาแค่นี้จะได้ยินเสียงแกรกเหมือนเดิม ตัวปุ่มจะสั้นลง ต่อไปวิธีการปรับรูปแบบของหัวพ่นสี อยู่ในลักษณะแบบนี้ สีที่ได้จะเป็นวงกลม หมุนขึ้นมาเป็นแบบนี้ ลักษณะแบบนี้ สีที่ได้ออกมาจะเป็นวงรี ต่อมาการปรับระดับหัวพ่นเป็นแนวตั้งและแนวนอน ถ้าปรับในลักษณะหัวเป็นแนวนอนแบบนี้ สีจะเป็นแนวตั้ง ถ้าปรับหัวเป็นแนวตรงแบบนี้ สีจะเป็นแนวนอน